ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่านครับจากศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหาไฟป่าและฝุ่นละอองขนาดเล็กของจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจ ในการที่จะนำใบไม้นะครับ มาจำหน่ายในกิโลกรัมละ2 บาทในทุกพื้นที่นะครับก็ขอชี้แจงอย่างนี้นะครับว่าในพื้นที่อำเภอเมืองของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เราจะเปิดจุดนะครับ รับซื้อนะครับที่บริเวณ ศูนย์ประชุม 80 พรรษาด้านหลังศาลากลางนะครับเริ่มตั้งแต่วันจันทร์นี้นะครับ ถ้าพี่น้องประชาชนมี รวบรวมใบไม้นะครับอัดก้อนนะครับขอความกรุณาให้อัดก้อนมานะครับเราจะมาชั่งแล้วก็จำหน่ายได้ทันทีนะครับในวันจันทร์นี้นะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่อยู่รอบนอกนะครับขอให้ท่านนะครับไปประสานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับก็คืออบต.ทุกอบต.นะครับในการที่จะรวบรวมใบไม้ ไว้ที่อบต.ก่อนทุกพื้นที่เลยนะครับไม่ต้องขนเข้ามาในเมืองนะครับ เราจะมีการ ตะเวนนะครับในการบริการเครื่องอัดใบไม้นะครับเพื่อที่จะอัดเป็นก้อนนะครับ ให้กับทุกท่านนะครับ ใบไม้ที่สามารถนำมาอัด เป็นก้อนได้นะครับก็ขอยกเว้นนะครับ หญ้าและก็ใบไผ่นะครับซึ่ง ในหญ้าและใบไผ่เนี่ยเวลาเขามาทำการเผาเพื่อจะได้ผลิตภัณฑ์หรือว่าได้ ถ่านนะครับมันไม่สามารถเป็นถ่านได้นะครับก็ขอยกเว้นใน2กรณีนี้นะครับส่วนใบไม้อื่นๆทุกชนิดนะครับท่านสามารถเก็บรวบรวมไว้ได้ทุกพื้นที่นะครับถ้าเป็นพื้นที่เกษตรใบลำไยใบ ต้นยางใบสาหร่ายใบหูกวางอะไรได้หมดนะครับเราสามารถที่จะนำมา ได้นะครับขอความกรุณาทุกท่านนะครับว่าใบไม้ต้องเป็นใบไม้แห้งเท่านั้นนะครับใบไม้ดิบนะครับใบไม้ที่ อยู่บนต้นไม้นะครับท่านไม่ต้อง ฟันหรือว่าริดกิ่งแล้วเอามาจำหน่ายนะครับต้องเป็นใบไม้แห้งเท่านั้นนะครับ ในส่วนของการเปิดรับใบไม้นะครับเราจะเปิดรับไปจนถึงวันที่ 30 เมษายน 2564 นี้ครับแต่ว่าถ้าหากพี่น้องประชาชนสามารถเก็บรวบรวมในตลอดปีนะครับสามารถที่จะ รวบรวมไว้ได้เช่นกันนะครับแต่ขอเป็นใบไม้แห้งนะครับ ในส่วนของ การบริการเครื่องอ่านนะครับเจ้าหน้าที่จะมาบริการอัดใบไม้ในวันที่ 1 เมษายน 2564 นี้ก็เป็นต้นไปนะครับในกรณีที่พี่น้องประชาชนได้นำใบไม้มาแต่ไม่ได้อัดมานะครับก็คงจะมีเวลารวบรวมนะครับให้เจ้าหน้าที่ได้อัดนะครับ ครับในส่วนการคำนวณปริมาณใบไม้นะครับ ซึ่งในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ถ้าพี่น้องประชาชนร่วมมือร่วมใจกันไม่เผานะครับ พื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย ผมคาดว่าจะมีประมาณกว่า 4-5 หมื่นตันนะครับที่ จะมีปริมาณนะครับ ทุกพื้นที่นะครับ แต่สำหรับอำเภอเมืองเองนะครับถ้าพี่น้องประชาชนที่มีใบไม้ใบยางใบอะไรต่างๆนะครับ ที่อยู่ในเขตนะครับ ในเขตหมู่ในบ้านของตนเองก็ตามนะครับ ขอให้ท่านเก็บสะสมไว้ก่อนนะครับ ไม่ต้องเผานะครับ อาจเป็นก้อนหรือว่าใส่กระสอบใส่ถุงไว้นะครับ ให้มีปริมาณมากพอนะครับ ถึงค่อยมาส่งที่ศูนย์อบจ.นะครับ ที่จะได้รับซื้อรวบรวมนะครับ ไม่ต้องรีบ2 กิโล3 กิโลไม่ต้องเอามา แบบย่อยๆนะครับเอามาเยอะๆเลยนะครับ เรารับซื้อหมดไม่ต้องห่วงครับ